อาทิตย์ที่แล้วลุงเอาบัวมาปล่อยนะครับ เป็นบัว Nymphaea caerulea เป็นบัวอิยิปต์ พอดีว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเอาบัวมาปล่อย แล้วกลายเป็นว่า ปลากินหมด เพราะที่นี่เป็นปลากินพืชนะครับ แล้ว ลุงก็เลยคิดว่าเออจะต้องเคลียร์ปลาปลานิลที่ตัวใหญ่ๆออกให้หมดก่อน แล้วค่อยเอ่อ เอาบัวมาปล่อย ก็เลยให้ เพื่อนๆมาเอาปลาไปกินนะครับ ไปจับปลามาจับปลาตรงนี้แล้วก็เอาปลาไป แล้วก็ พอมั่นใจแล้วนะว่าปลาไม่มีแล้ว ลุงก็เลยเอาปลาบูมาปล่อย นะครับ พอปล่อยปลาบู แล้วก็ปล่อยปลากินปลากินเนื้อลงไป ให้ให้กลายเป็นปลานักล่านะ ก็ สภาพอย่างที่เห็นก็คือ เริ่มเริ่มจะมี เหมือนกับ อะไรนะ มัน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 จะมีอาการที่ดีขึ้น แต่ว่าก็ยังมีมีแมลงมีปลาเล็กๆอยู่ยังเหลืออยู่ ก็คงจะต้องเอา ปลาดุก ลงมาจัดการอีกอีกครั้งหนึ่งรอบหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าให้ให้ระบบนิเวศเขาสมบูรณ์ ให้ระบบการจัดการตามธรรมชาติของเขามันเกิดขึ้นเอง นะครับ เอ่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจัดการแบบตามธรรมชาติไม่ได้ เพราะว่าถ้าเอาปลาดุกมากินปลานิล มันก็ไม่มันกินไม่ได้เพราะปลานิลตัวใหญ่มากนะก็เลยต้องเอาเอาเอาปลาเอาปลาดุกเอาปลานิลออกก่อน แล้วก็เอาปลาดุกลง นะครับ ก็ปลาบูปลาบูก็จัดการไข่ไข่ปลา ไข่ปลาแล้วก็แมลงวัชพืชอะไรต่างๆที่อ่าไม่ใช่ดิปลาดุกปลาบูมันกินกินกินเนื้อเนาะก็หาจัดการแมลงหรืออะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในน้ำ ก็ ลุงปลูกไปสามตัวสามสามต้นนะครับ ก็คือหนึ่งต้นสองต้น ตอนนี้ก็คืออย่างเห็นแล้วนะ เป็นตุ่มเล็กๆอยู่ตรงนู้นขึ้นมา เหมือนกับกำลังจะออกดอกมันเหมือนกับตั้งตัวได้ หนึ่งสองที่เห็นนะครับ อีกสามอ่ะเมื่อก่อนมันลอยไปตรงนู้นนะแล้วมันก็กลับมาที่มุมนี้เนี่ยเห็นไหมครับในมุมเนี้ยเดี๋ยวลุงพาเดินไปดูพอไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะ ก็ เนี่ยมันน่าจะพักได้แล้วล่ะ มันน่าจะอยู่ตัวแล้วนะ อ๋ออันนี้คือรากลอยนะครับรากลอยเดี๋ยวลุงจะจับรากแล้วฝังดินลงไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อไม่ให้รากลอย เพราะว่าการลอยของเขามันก็ลอยไปลอยมาจนเดี๋ยวมันก็จะไปฟอกเง็กเซียนซะก่อนนะครับ เนี่ยลุงกะว่าจะปลูกให้เต็มเลยให้ให้ให้บัวมันขยายพันธุ์ แล้วก็ให้เต็มที่เลย เดี๋ยวลุงจะเอาอ่าเอาดินมัดใส่ราก เสร็จแล้วก็โยนลงไปในในน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เขา จมลงไปในดินนะครับเนี่ย ก็คือวิธีการปลูกบัวก็จะประมาณนี้ จริงๆน้ำตรงนี้ก็เริ่มขุ่นแล้วเพราะว่า อ่ามันเหมือนคนมาลงแล้วก็จับปลา แต่ลุงจะเติมน้ำอีกทีนึงหลังจากที่บัวติดแล้วก็ ออกดอกแล้วนะฮะลุงจะเติมน้ำขึ้นไปให้เต็มแล้วก็จัดการน้ำให้ใส นะครับ แล้วก็เอาปลาดุกมาปล่อย คือปลาดุก